สวัสดีครับ พบกันกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาระบายสี Stitch นะครับ ก็เดี๋ยวอันดับแรกเราระบายส่วนที่เป็นสีท้องเลือกเป็นสีฟ้ามานะครับ สีท้องกับสี ตรงบริเวณขอบตาจะเป็นสีเดียวกัน ก็คือสีฟ้า ตรงไหนที่เป็นสีดำเราก็ระบายทับได้เลยนะครับ แต่ว่าตรง ตรงส่วนอื่นๆเราก็อาจจะใช้วิธี ระบายขอบๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยระบายทับลงไป อย่าเพลินไประบายทับตรงแววตานะครับ เดี๋ยวจะไม่ใช่ตาใสๆนะครับ ส่วนท้อง ก็ระบายไปเลยนะครับ ตัว Stitch เป็นตัวที่ สีเรียบๆนะครับ ไม่ได้มีน้ำหนักสี พยายามอย่ากดนะครับ ค่อยๆระบายทับลงไปให้ สีเต็มนะครับ ถ้ากดเดี๋ยวน้ำหนักสีจะไม่เท่ากัน รูปจะไม่สวยนะครับ ต่อไปก็ สีของตัวนะครับ ก็จะเป็นสี ที่เข้มขึ้นมาหน่อย แต่ สีไม้เรามีไม่ค่อย มีสีไม่ค่อยเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้วิธี ผสมสีนะครับ เอาสีที่เข้มกว่านี้มาทับอีกทีหนึ่งเพื่อให้ดูเข้มขึ้น ไม่งั้นสีตัวกับสีตานี้ เท่ากันไปเลย ดูยากมาก แต่อันดับแรก เราระบายนี้ให้เต็มไปก่อนนะครับ แต่อย่ากดนะครับ ถ้ากดแล้ว สีจะไม่เท่ากัน แล้วอีกอย่างก็คือเวลา ถ้าเรากดเข้มแล้ว สีที่มันระบายทับจะ ทับได้ไม่เต็มที่นะครับ ระบายไปให้ทั่วตัวเลยนะครับ ก็ไปดู ดูสีตัวอย่าง เพิ่มเติมจากรูป Stitch นะครับ แล้วเราค่อยระบายจะได้รู้ว่า ตรงไหนควรระบายสีอะไรบ้าง นี่ครับ สีน้ำเงินที่เราระบายเป็นสีของตัว Stitch นี้ค่อนข้างจะ ใกล้เคียงกับสีฟ้าที่เป็นสีของท้องเลย ทำให้ ดูไม่ค่อยแตกต่างนะครับ อันนี้เป็นสี ที่คางจะเป็นสีเดียวกับท้องนะครับ คือสีฟ้า อ่า ต่อไปเราจะใช้ สีที่เข้มขึ้นนะครับ มาระบายอีกทีนึง ทับลงไป ถ้าเราใช้สีนี้ลงไปเลยมันจะ ไม่ไม่ได้พื้นของสีน้ำเงินนะครับ นี่ก็คือ ระบายให้ดูว่า เราสามารถผสมสีของสีไม้ได้ด้วย วิธีนี้ก็คือ ระบายสีหนึ่งไป เบาๆก่อน แล้วก็ ระบายอีกสีหนึ่งที่เข้มกว่าทับลงไป อย่ากดเข้มนะครับ อย่ากดแรงนะครับ ถ้ากดแรงเราจะเมื่อยมือ แล้วพยายามระบายให้ ไปทางเดียวกันนะครับ ถ้าเราระบายสีแล้วเรากดแรงๆ แทนที่เราจะได้ รูป Stitch เราอาจจะได้เป็นกล้ามแทนนะครับ กลายเป็นคนกล้ามใหญ่นะครับ อ่า ต่อไปหู หูของ Stitch เป็นสีชมพู อ่า สีชมพูอันนี้ก็น่าจะเข้มพอแล้ว คงไม่ต้องระบายทับนะครับ แล้วก็ปากนะครับ เปลี่ยนสีอีกสีหนึ่งมาใส่ให้ดูสีสดขึ้นนะครับ ระบายทับลงไป จะเห็นว่าส่วนที่ระบายทับลงไปสีจะสดกว่านะครับ ต่อไปจมูก Stitch นะครับ จมูก Stitch ก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆ แต่เราไม่มีอีกแล้ว เราไม่มีสีน้ำเงินเข้มๆนะครับ เราจะใช้หลายๆสีมาทับกัน ทำให้มันเข้มนะครับ ถ้ายังไม่เข้มเราก็ระบายซ้ำอีกได้นะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราระบายสี Stitch ก็ถ้ายังไงลองดูคลิปแล้วก็หัดวาดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ